นะคะ การไปตากยานะคะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ไปนะคะเนี่ยโอ้ลิฟต์ขนาดใหญ่มาก กว้างขวาง มาแล้วค่ะ สอบที่2มีเวลาทำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทดสอบนะคะ ว่ายาแห้งกับยาไม่แห้งนะคะ วิธีการทดสอบนะคะเขาทำยังไงนะให้รู้ว่า ยาแห้งแล้วสามารถเก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามพ่อหมอกันไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนนะคะ การตากยาแล้วก็โอ้โหไวมาก โอ้มีการล็อกด้วย ชั้น4นะคะ เพราะว่าเราต้องไปตากข้างบนเพราะน้ำไม่ท่วม ปลอดภัยหายห่วง มาถึงแล้วนะคะเนี่ย ชั้น4ของเรานะคะ นู่นวิวหลังคาเลยนะคะ สูงสุดเลยค่ะ นู่นหลังคาบ้าน นี่นะคะ วิวตากยาของเรานะคะ วิวหลักล้าน เปิดเข้ามาแล้ว
หอมไหม
หอม นี่นะคะยาสมุนไพรนะคะ เนี่ย ตากเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ใช่หมดเลยนะคะ วิธีทดสอบ อันนี้ แห้งดีแล้ว อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เนี่ยเสียงดัง ฟังเสียง นี่มันจะดังช่ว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 งนะคะ กิ้ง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 นี่คือแห้ง นี่แห้งแล้ว ดูของใหม่นะคะ ดูของใหม่ ไปดูของใหม่กัน ดูของใหม่นะคะเนี่ย มันสีดังอึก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 นะคะ ของใหม่ก็คือจะมีความชื้นอยู่ มันสิว่าดังแก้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 งนะคะ มันสิดังอึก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 นะคะ รู้เลยว่ามีน้ำนะคะ นี่นะคะ วิธีการทดสอบนะคะ ว่ายาแห้งอยู่หรือยังนะคะ เพื่อให้ความชั่วเกิดความชั่วนะคะ คนโบราณเพิ่นก็เลยว่าเก็ดหมอกเก็ดแดดนะคะ ชัวร์แน่นอน ก็หาที่ลงนะคะ อันเก่า อันนี้อันใหม่นะคะเนี่ย นี่เจอที่ลงแล้วนะคะ อันเก่าก็จะเริ่มเก็บนะคะ ทำไมต้องแยกว่าเอาลงข้างล่างข้างบนคะ
อันนี้แสงมันจะทะลุมาถึงก่อนแห้งเร็ว
ข้างล่าง ทำให้แห้งเร็วก็
อันที่
แสดงว่าอันเข้าใหม่เอาไว้ข้างบน
ใช่อันล่างนี่ถือว่า แห้งแล้ว ลงไว้ข้างล่างรอเก็บ ตอนเก็บนี่ก็ต้องเก็บตอน เย็นๆประมาณสัก 4-5 โมงเย็น เพราะว่า มันจะ ยังมีอุณหภูมิที่อุ่นๆอยู่ ถ้าเก็บตอนเที่ยง ไอ้น้ำที่อยู่ในต้นไม้นี่ที่ยังไม่แห้งดีมันจะชื้น ต้องเก็บตอนประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมง
ประมาณนี้เนาะเวลานี้โอเค นะคะเรียบร้อย การตากยาของคุณหมอเขานะคะ แห้งหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ว่างมาเก็บถ้าไม่เก็บก็นี่เลยนะคะตากไว้เยอะ สวยๆทั้งนั้น อันนี้กำแพง9ชั้น มี7ชั้น สองฝากฝั่งของเขา มะตูมมะตูม